สำหรับลูกค้าที่ติดตั้งกล้องวงจรปิด Wi-Fi Imou กับทางร้านของเรานะครับ ทางร้านของเรามีโปรแกรมนะครับ ให้คุณลูกค้าสามารถดาวน์โหลด ลงคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ ก็จะเป็นแอปตัวนี้นะครับ Imou นะครับ ลูกค้าเข้ามาที่ Google นะแล้วพิมพ์ว่า Imou Pc นะครับ หลังจากพิมพ์ไปแล้วก็จะเจอลิงก์นี้นะครับ เป็นเว็บของ Imou นะครับ imou lite dot com ก็จะเจอลิงก์นี้ครับ ดาวน์โหลด Imou Lite ลูกค้ากดดาวน์โหลด Imou Lite แล้วก็ติดตั้งลงเครื่องได้เลยนะครับ หลังจากติดตั้งลงเครื่องแล้วก็จะได้แอปตัวนี้มานะครับ โลโก้สีส้มนะครับ ก็กดเข้ามาที่ Imou ได้เลยนะครับ กดเข้าที่แอปได้เลยครับ เข้ามาที่หน้านี้นะครับ หลังจากที่ลูกค้า ลง ดาวน์โหลด Imou ลงเครื่องแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนนะครับคำว่า Register นะครับ ลงทะเบียนแล้วก็ ใส่เบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนะครับ หลังจากลงทะเบียนใส่เบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านแล้ว ลูกค้าก็กดล็อกอินเลยนะครับ Imou ก็จะทำการล็อกอินนะครับ ก็จะเจอกล้องวงจรปิดที่อยู่ ในเบอร์โทร ของคุณลูกค้านะครับ สมมติว่า เบอร์โทรนี้ของคุณลูกค้ามีกล้องอยู่สี่ตัว กล้องวงจรปิดก็จะขึ้นทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ เราก็สามารถกดดูกล้องได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สมมติว่าผมกดดูกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะเจอ กล้องที่อยู่ ในเบอร์โทรเบอร์นี้ของลูกค้านะครับ บ้านลูกค้ามีกล้องสี่ตัว กล้องก็จะขึ้นทั้งหมดสี่ตัวนะครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูแค่สองกล้องแค่นั้นนะครับ นะครับ สามารถรีย้อนหลังที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ รีย้อนหลังดูภาพสดเมื่อกี้จะเป็นดูภาพสดนะครับ อันนี้จะเป็นรีย้อนหลังครับ สามารถเพิ่มกล้องต่างๆเข้ามาที่ แอปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้ายังไงก็ ลอง ทำลองดูนะครับทำไม่ได้ยังไงก็โทรมาสอบถามร้านค้าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ